สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออนมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่า4โรคหลั่งเร็วนะคะ ชนิดที่1นะคะหลั่งเร็วตั้งแต่เกิด อาการพบได้ว่าร้อยละ 2.3% โรคหลั่งเร็วชนิดนี้คุณผู้ชายจะพบปัญหาการหลั่งเร็วมาโดยตลอด หรือเรียกได้ว่าหลั่งเร็วตั้งแต่ครั้งแรกที่เคยมีเพศสัมพันธ์ บางคนจะไม่เกิน1นาที บางคนแค่ล้อลมก็หลั่งแล้ว สาเหตุมาจากปัญหาด้านร่างกาย และการสื่อสารระบบประสาท คุณผู้ชายกลุ่มนี้นะคะ ควรใช้พฤติกรรมบำบัดนะคะ หรืออาหารเสริมที่ช่วยควบคุมการหลั่งเร็วได้ดีขึ้นนะคะ ชนิดที่ 2 เคยปกติมาก่อน อาการพบได้ว่าร้อยละ 3.9 คุณผู้ชายกลุ่มนี้นะคะ เคยหลั่งปกติมาก่อน แต่จู่ๆก็เกิดการควบคุมการหลั่งไม่ได้ เริ่มหลั่งเร็วขึ้น โดยการเกิดแบบค่อยเป็นค่อยไป สาเหตุหลักๆก็คือภาวะด้านจิตใจและความวิตกกังวล การเป็นโรคบางอย่าง หรือเป็นปัญหาด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล อีก 2 ข้อติดตามคลิปต่อไปนะคะ ชนิดที่ 3 หลั่งเร็วบ้างเป็นปกติ อาการพบได้ว่าร้อยละ 8.5% คือการหลั่งเร็วเฉพาะในสถานการณ์หรือกับบางคน เกิดแค่บางครั้งเป็นเรื่องปกติแล้วเกิดขึ้นได้ คุณผู้ชายกลุ่มนี้ยังควบคุมการหลั่งได้ดีอยู่ สาเหตุไม่มีและไม่จำเป็นต้องรับการรักษาหรือทานยา เพียงแต่จะให้ความรู้และความมั่นใจในกับตัวเอง ชนิดที่ 4 คิดไปเอง อาการพบได้ว่าร้อยละ 5.1% การหลั่งเร็วชนิดนี้จะพบกับผู้ชายที่ควบคุมการหลั่งเร็วได้ปกติ หรือนานกว่าปกติ 5-25 นาที แต่วันดีคืนดีการชะลอความหลั่งก็ลดลง หรือหลั่งก่อนคู่นอนถึงจุดยอด สาเหตุก็คือสูญเสียความมั่นใจ และเข้าใจผิดว่าตัวเองมีปัญหาหลั่งเร็ว หรือปัญหาด้านจิตใจ ต้องได้รับการรักษาด้วยจิตบำบัดค่ะ